รับรับ ไม้มารับ
อุ้ย
เข้าแล้ว
ทีเดียวเหรอ
พยายามชุบเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย อย่าแยกอย่าแยกกันเยอะเห็นไหมตัวชุบอ่ะเดี๋ยวปิดให้
อยู่ในโบแล้ว ชุบลืออยู่ชุบลืออยู่คุมหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่คุมหน่อย
ไอ้พี่เลิฟคุมหน่อยพี่
กันเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อน
กูกันอยู่กูกันอยู่
เฮ้ยตื่นมาแล้วไปเอาเพื่อนขึ้นมาให้หมดเลย
อะไรอะพี่ดูไม่ไหวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
มึงเรียกกูปั๊ม
ผมชุบพี่แทนนะชุบพี่แทนนะชุบพี่แทนนะดูหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่แคนเซิลแคนเซิลทาเวลแคนเซิล
พี่ดีเคมาดูหน่อย
ทาเวลเต็มตัวนะทาเวลเต็มตัว
ผมชูนะพี่แทน
ไปโอดีไฟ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 เยอะมาก
ใจเย็นเจเออ อย่า
โอ้เจ๋งโทษโทษ
เขาชุบตรง airdrop เขาชุบตรงเก่าแบบ airdrop พี่ เอ้ยมาโอเดือดไปโอทอง
ชุบเองพี่
มาหน่อยมาหน่อยไอเฮียมากูไปไหนวะ
เฮ้ยอากิระชุบอากิระชุบอากิระชุบ
อีกเก็บ
ผมชุบพี่ผมชุบพี่
ไอพี่แป๊บนึง
สวยสวย
กูชุบผิดพี่ขอโทษแป๊บนึง
โอ้ยโทษโทษโทษ
เจนเจ
เดี๋ยวผมชุบเองพี่เดี๋ยวผมชุบ
ชุบแล้วชุบแล้ว กันหน่อยกันหน่อย
ผมชุบอยู่กันหน่อย ผมกับพี่แซมชุบนะ
ชุบเจ๊หนาวชุบเจ๊หนาว
ใครวะ
หมังบูได้บูศพได้
ชิบหายแล้ว
ดึงมาดึงมารวมตรงนี้
รวม
ชุบยังชุบยังชุบยัง
ชุบหน่อยชุบหน่อย
กูจุ่มผิดอ่ะกูจุ่มผิดแป๊บนึงนะ
เจ๊หนาวเกิดเจ๊หนาวรอ
ชุบ
เก็บตัวชุบด้วยเก็บตัวชุบด้วย มีเก็บตัวชุบด้วยนะมีดอ่ะ
ผมจะชุบนะกันหน่อย
ตายตายตาย
เมย์ชุบหรอ
ชุบแล้วค่ะชุบแล้ว
ครบครบครบ หลังวีหลังวีไม่ชุบ
อันนี้ชุบยัง
พี่เต้ถือโทรศัพท์ไหม
ใครโทรมาหากูวะ
ยัง
ชุบไม่โลแป๊บ หมดแล้ว
หมดแล้ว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 
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ